สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวเรืองรอง ภารภิรมย์ ครูผู้ช่วย โรงเรียนโนนไฮหนองอีกุ้มวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 วันนี้จะมาแนะนำกิจกรรม การจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อ เกมตามหาคู่เศษส่วน จะเป็นอย่างไรนั้น เชิญติดตามได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในการเล่นเกมนี้มีเพียงบัตรภาพเศษส่วนเท่านั้นเลยค่ะ
Summer's calling.
สวัสดีค่ะ พวกเราอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนโนนไฮหนองอีกุ้มวิทยา วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกมตามหาคู่เศษส่วน ไปกันเลยค่ะ
นะคะจะตอบอะไรคะเศษอะไร เศษ 1 2 3เศษอะไรคะ เศษ 4ส่วน เด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ ทำท่าพร้อมให้ดูหน่อย ไม่มีเสียงเลย ฟังสัญญาณจากครูนะคะ เริ่มค่ะ ได้อะไรคะ รีบวิ่งเลยค่ะรีบวิ่งเลยค่ะถ้าได้แล้วนะคะ แต่ละคนนะคะเอากำลังมุ่งหน้า หาเศษส่วนเลยนะคะ นี่เรากำลังเหมือนไลฟ์สดนะคะถ่ายทอดสดเลย ฝั่งนี้รอแล้วนะคะ มีกองเชียร์ด้วยนะคะ มาใกล้ๆพี่มาเฟีย น้องก็นะคะมาดูเตรียมแล้ว ของเพื่อนเลยลูก มาลุ้นนะคะทีนี้กำลังมาทีนี้บ้างนะพี่มาเฟีย เราเพื่อนผมนี่ค่ะไม่ใช่ลูกนะ เป็นไงคะเอาเริ่มแล้วนะคะเริ่มแล้วนะคะ ได้ครึ่งแล้วนะคะทีมนี้ได้ครึ่งแล้ว
17 7 ส่วน 4
ตอนนี้คุณครูกำลังเล่นเกมตามหาคู่เศษส่วนพี่ป .5 กำลังเมามันเลยเอาละค่ะหัวหน้าทีมหัวหน้าทีม มันมากเลยค่ะมันมากเลยค่ะ เจอยังคะไหนได้อะไรคะได้อะไรคะอาม เศษอะไรคะอาม เศษอะไรนั่น เศษ3 ส่วน 6เจอไหมคะ อาม อ๋อไปแล้วค่ะไปแล้ว ตอนนี้เรากำลังไลฟ์ภาพสดนะคะทุกคนกำลังชุลมุน อ๋อ สนุกไหมคะกตัญญู เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมกลุ่มนี้มาทีมนี้บ้างนะคะกำลังลบไปแล้วลบกันใหญ่แล้วครับ คู่ไหม ครบไหมครบไหมหาคู่ด้วยนะคะ ดูดีๆนะคะดูดีๆ กำลังวาดรูปนะคะ กิจกรรมวันนี้เป็นไงบ้างคะ สนุกไหม
สนุกค่ะ แถมยังได้รางวัลด้วย เย้